ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2033 อีก 3 กิโลเมตร อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองนาแก ถนนหมายเลข 223
ครับ เท่าที่เห็นมาหลายหม่อง จังหวัดใดที่เคยเป็นพื้นที่สีแดงในอดีต โดยเฉพาะแถบๆ ภาคอีสานตอนบน เพิ่นสิได้รับการพัฒนาหลายกว่าเก่าเด้ครับ แตกต่างจากไอ้พื้นที่ธรรมดานะ นี่ อย่างหนาเลย พี่น้องเบิ่งความหนา หนาเติบเด้ แต่ว่าผ้านี่เขาเจ้าปูเฮ็ดหยังนี่
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองนาแก ถนนหมายเลข 223
ครับ ตอนนี้เฮาอยู่บนถนน ตอนนี้สิเข้านาแก เลี้ยวซ้ายไปธาตุพนม ตรงไปไปนาแก เลี้ยวขวาไปสกล เดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้การพัฒนาความเจริญของเมืองที่ว่าเป็นตำนานในอดีตเนาะ ที่ว่าดังในอดีต
ขวาเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองนาแก ถนนหมายเลข 223
ครับ เฮาก็สิเลี้ยวขวาไปพุ้นล่ะ เส้นนาแกสกล พี่น้องเบิ่งไอ้ถนนเลี่ยงเมืองนาแก เบิ่งสี่แยก ตรงไปเป็นนาแก เลี้ยวขวาก็เลี่ยงเมือง เป็นสี่เลนหมดแล้วครับตอนนี้ เจริญส่ำใดเอา พี่น้องว่าเอา จากอดีต เมืองที่เคยว่าดังในอดีต เป็นตำนานในอดีตเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเส้นนั่นอีก เส้นไปสกลครับ ว่าสิเป็นจั่งใด อำเภอนาแกนี่ขึ้นตรงกับจังหวัดนครพนมนะครับ ที่เป็นชายแดนรอยต่อระหว่างสามจังหวัด คือมุกดาหาร สกล แล้วก็นครพนมนี่ล่ะ มุกดาหารก็ติดกันกับอำเภอดงหลวง สกลนครก็ติดกันกับโคกศรีสุพรรณนะ อีกด้านหนึ่งก็ติดกับอำเภอธาตุพนมครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เคยเป็นพื้นที่สีแดงเด้ อำเภอนี่ดังในอดีตเลย ทางขวานี่ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มาส่งคือกันเด้ เพิ่นก็เฮ็ดงานแต่เช้า ตอนนี้เพิ่นสิหยุดงานแล้วมั้ง เพราะว่ายามคืนเพิ่นจะค่อยเทนะ นี่คือเส้นทางเลี่ยงเมืองนาแกครับ เดี๋ยวไปต่อเลยครับ ครับ เท่าที่เห็นมาหลายหม่องเนาะ บ่ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าอุดร แถวๆ ที่ว่าเป็นพื้นที่สีแดงในอดีตน่ะ เป็นพื้นที่สีแดงน่ะไปแต่ก่อนน่ะ เพิ่นสิได้รับการพัฒนาหลายกว่าเก่าเด้ครับ แตกต่างจากไอ้พื้นที่ธรรมดานะ พื้นที่สีแดงนี่หมายความว่าเป็น พื้นที่ของ ผกค. หรือพรรคคอมมิวนิสต์เก่าล่ะครับ ที่ว่ากำลังเดือดเมื่อสมัยแต่เก่านะ แต่ว่าซุมื้อเขาเอิ้นเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเบิดแล้วล่ะครับ บ่ค่อยมีดอก ถ้ามีก็ไปอยู่ในเมืองพุ้นละ ขนาดเลี่ยงเมืองก็ยังสวยหรูปานนี้ ถนนสวยหรูคักปานนี้เนาะ เฮาสิเลี้ยวขวาเด้ ไปเส้น 223 เส้นไอ้สกลนาแก ไฟแดงพอดี ตอนนี้เลี้ยวมาถนนเส้น 223 สกลนาแก เดี๋ยวพาไปเบิ่งเป็นหยังจั่งค่อยได้มาส่งหน้างาน คือว่าเพิ่นสิเปลี่ยนจากไอ้ลาดยางเป็นคอนกรีต ทุกที่น่ะ เกือบทุกที่น่ะ เปลี่ยนจากลาดยางเป็นคอนกรีต แม้กระทั่งสี่แยกไฟแดงจุดใหญ่ๆ นี่เพิ่นสิเปลี่ยนเป็นคอนกรีตเบิด เพราะว่าลาดยางมันยุบ
โดยเฉพาะเลนที่รถบรรทุก
มุ่งหน้าไปสกล ได้อีก ได้มาแล้ว ผ่านมาแล้ว 2 กิโล ได้อีกประมาณ 14 กิโลฮอดหน้างาน โอเคเลยครับ ประมาณโล 2 โล เฮาก็มาเห็นโรงพยาบาลนาแก อยู่ขวามือนี่ครับ นี่โรงพยาบาล โรงพยาบาลอำเภอนาแก เส้นนี้รถหิน รถบรรทุกแล่นหลายกันเด้อครับ เพราะว่าสิไปเอาทรายแถวโขงพุ้นล่ะ มุกดาหาร เส้นนี้ก็บ่ค่อยได้เที่ยว เพราะว่าส่วนมากสิเที่ยวเส้น 212 แล้วก็เส้นสาย 22 ไปซั่น โอ้ แจ้งแล้วลืมปิดไฟ ลืมปิดไฟหน้า ปิดไฟเพิ่นก่อน อยู่ซ้ายมือนี่แม่นอีหยัง ค่ายบ่ หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ จากนี้ไปก็สิเริ่มมีการขยายไหล่ทาง แต่ว่าเท่าที่สังเกตก็ มันก็มีเกือบทุกที่ทั่วประเทศไทยเนาะ การขยายไหล่ทาง แต่ว่าก็อยากให้เห็นว่าพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่สีแดงในอดีต สิพัฒนา ได้รับการพัฒนาไปฮอดไสซั่นเด้ ก็เท่าที่เห็นผ่านมานี่ก็เติบหนึ่งแล้วครับ เปลี่ยนเป็นคอนกรีตเบิดเด้ สังเกตเบิ่ง อันนี้เริ่มมาแล้วครับ เริ่มเป็นคอนกรีต สังเกตได้ว่าเป็นคอนกรีตมาเคิ่งหนึ่งแล้วเด้ หม่องกลางนี่สิเป็นเกาะกลางต่อไป ลาดยางเก่านี่เป็นเกาะกลาง คิดว่า เขาเจ้าเฮ็ดเป็นคอนกรีตเบิดเหรอ ทางซุมื้อ หนาส่ำใดเดี๋ยวจั่งค่อยไปเบิ่งกันครับ นาแกสกล พื้นที่ส่วนใหญ่ของแถวๆนี้จากนาแกมาโคกศรีสุพรรณนี่ก็เป็นนาข้าวซะหลาย เป็นนาข้าว ทางซ้ายนี่มันเป็นเทือกเขาภูพาน ทางขวานี่ก็เป็นนาข้าวพู้นละ ไปฮอดพังนาพังโคนบ่ล่ะ แบบนี้ ลองจอดเลาะเบิ่งกันนะว่าเพิ่นเฮ็ดดีส่ำใด กรีดเสริมเหล็ก ตลอดเส้นทางเลยครับ เอา พี่น้องฮู้บ่ว่าเขาเจ้าปูผ้าเฮ็ดหยัง ปูอันนี้เฮ็ดหยัง นี่แหม ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อครับ ปูเฮ็ดหยัง นี่ หนาเติบเด้อครับ อย่างหนาเลย ผมว่าบ่ต่ำกว่า 30 เซน ความหนา พี่น้องเบิ่งความหนา หนาเติบเด้ แต่ว่าผ้านี่เขาเจ้าปูเฮ็ดหยังนี่ ปูเพื่อหยัง จากไอ้ GPS เหลืออยู่เกือบ 6 กิโล ที่จริงเขาเจ้าให้เข้า 10 โมงเด้ ในตั๋ว แต่ว่าสิไปก่อนนะ เพราะว่านอนบ่หลับเมื่อคืน ไปก่อน ต้องขออภัยท่านผู้ชมหลายๆ เสียงแหบ คนก็เสียงแหบแต่เก่าอยู่แล้ว บ่สบายมา 2 มื้อครับ ก็เลยบ่ได้ค่อยได้ลงคลิป เป็นหวัด หม่องที่เป็นลาดยางเก่านี่ เกาะกลางนี่เขาเจ้าเอารถลอกออกเด้ ลอกลาดยางออก ก็สิเทคอนกรีตใหม่หมดเลย หมู่นี่เริ่มเป็นใกล้สิเปิดใช้แล้ว เหลือแต่เกาะกลาง หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ พัฒนาไปหลายเติบ แปลกหูแปลกตาเลยครับ ไอ้หว่าง 5-6 ปีคืนหลังนี่ยังเป็นเลนสวนอยู่ในแถวนี้ เคยแล่นมาอยู่นะ เป็นทางลาดยาง ซุมื้อนี้เป็นคอนกรีตสี่เลนแล้วครับ เขตนี้ก็ที่ตำบลหนองบ่อบ่ แถวๆนี้เข้าโคกศรีสุพรรณแล้ว ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เริ่มเปิด บ่แม่นว่าเริ่มเปิดใช้งานดอก คล้ายๆกับว่าเปิดใช้งานพร้อม ปรับปรุงไปพร้อม ขยับหม่องใดเฮ็ดเขาเจ้าก็เบี่ยงมาใช้ทางอื่น ใช้งานไปนำ ปรับปรุงไปนำล่ะครับ ขยายถนนไปนำ บ่ได้ปิดนะ หมู่นี้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ใกล้ฮอดหน่วยงานแล้ว เดี๋ยวเหลือจักโล
อีก 200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
200 เมตรว่าซั่น เดี๋ยวสังเกตเบิ่งซ้ายมือ สิแม่นคือว่าบ่ เป๊ะบ่ กับ GPS นี่เป๊ะบ่ เออ เดี๋ยวเห็นแผ่นแล้วครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ซ้ายมือแม่นแท้เลย เป๊ะเลย เคยมานอนค้างคืนอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไป เขาเจ้าบอกเข้า 10 โมง เขาเจ้าเฮ็ดงานบ่ มันสิได้เป่าบ่ล่ะ เขาเจ้าบอกเข้า 10 โมง แต่มาเข้าก่อน แผ่นอยู่ซ้ายมือ ก็เฮ็ดถนนเส้นนี้แหละครับ บ่ได้มาส่งโดน พู้นน่ะ เบิ่งท่อเพิ่น เป๊ะเลยเห็นบ่ GPS ครับ มาฮอดหน้างานก่อนเวลาก็ต้องนอนรอต่อไปครับ คลิปนี้ขอลาก่อน สวัสดีครับ